วอริกเริ่มแล้ว วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการตีวอริกวันที่ 1 ของแก้วกันนะครับ แก้วจะตีบ้านเลเวล 15 และบ้านเลเวล 16 ให้ชมกันนะครับ มาชมกันว่าแก้วจะเก็บ 6 ดาวเต็มได้หรือไม่ เริ่มที่บ้านเลเวล 15 ก่อนนะครับ แก้วใช้สูตรนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นซูเปอร์ธนูล่องหน แล้วก็เอามังกรไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับ ก็จะใช้ฐานประมาณนี้เลยนะครับ แก้วเอาคิงไปกับขวดน้ำยาคุ้มข้างถุงมือยักษ์นะครับ แล้วก็ควีนไปกับขวดน้ำยาล่องหน แล้วก็หุ่นเชิดผู้เยียวยานะครับ แล้วก็ทางฝั่งของปูนะครับ เราเอาไปกับ2คัมภีร์ แล้วก็เจนนะครับไปกับอัญมณีราชวงศ์และขวดน้ำยาเร่งรีบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับ บอกก่อนเลยนะครับว่าแก้วแทบจะไม่ค่อยได้เล่นซูเปอร์ธนูล่องหนเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าจะพลาดหรือไม่นะครับ แก้วเห็นว่าบริเวณบ้านนะครับมันค่อนข้างคุ้มเลย จุดที่แก้วจะเข้าไปนะครับคือด้านซ้ายนะครับ แก้วจะใช้ทางฝั่งของฐานเข้าไปนะครับลืมบอกไปนะครับว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้าน 16 นะ แก้วเป็นบ้าน 15 นะครับ เจอบ้านสูงกว่า ก็มาชมกันนะครับว่าแก้วจะมีฝีมือเก็บ 3 ดาวได้หรือไม่ แล้วเดี๋ยวแก้วจะเข้าไปนะครับ ก็ไปดูตีจริงกันเลย มาแก้วจะตีชมกันนะครับ โดยก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไป นะครับ แก้วขอใช้ธนูลงไปก่อนนะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ใช้ลาวานะครับลงไป ใช้เรือเหาะเข้าไปนะครับ ใช้บอลลูนลงไป โอเค เราจะเข้าไปนะครับ เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปได้ แก้วเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับ แล้วก็เททหารออกมา แก้วใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม ปล่อยน้ำยาโคลนซ้ายขวา บ้า ล่องหนลงไปนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับ แบบนี้ จากนั้นครับเราก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับ แก้วมองว่าแก้วล่องหนไม่คุ้มแล้วนะครับ ฉะนั้นแก้วเก็บล่องหนไว้1ขวดเนาะ เพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นแก้วจะเข้าไปนะครับ แก้วใช้คิงไปด้านซ้าย ปล่อยควีนลงไปด้านซ้ายนะครับ แล้วใช้มังกรน้อยลงไปด้านล่างนะครับ ใช้ระเบิดลงไปด้านซ้าย เพื่อที่จะเปิดกำแพงเข้าไป คิงกับควีนจะเข้าไปนะครับ แล้วเราจะได้ป้อมอินซีมาดูกันว่าฝีมือการเล่นบ้าน 15 เจอบ้าน 16 ของแก้วนะครับ มันจะเด็ดดวงแจ่มว้าวแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน คิงจะเข้าไปนะครับ ซึ่งแก้วสามารถใช้ถุงมือยักษ์ได้นะครับ ก็ดีเลยนะครับ แก้วใช้ถุงมือยักษ์เลยละกัน ก็จะเป็นตัวเริ่มเทิมนะครับเข้าไป แล้วก็จะโจมตีนะครับ แก้วสามารถใช้น้ำยาล่องหนได้นะครับ แก้วรอโจมตีควีนก่อนเนาะ และแก้วใช้ล่องหนลงไปนะครับ เพื่อที่จะไปต่อนะครับ ป้อมอินซีก็จะพังลงไปนะครับ ฉะนั้นแก้วเข้าได้แล้วนะครับ โดยแก้วจะเข้าทางด้านบนลงไปนะครับ เจอกับเครื่องกวาดอากาศเลย แก้วใช้มังกรบอลลูนนะครับ เราไม่ได้ใช้ปูเดินไปกับซุปเปอร์ธนูนะครับทำให้เราสามารถที่จะไปต่อได้นั่นเอง แล้วก็เรากลับมาที่ควีนครับควีนก็ยังไหวอยู่เนาะ มีแววว่าจะได้3ดาวนะครับมาดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แล้วเข้าไปนะครับแก้วคิดว่า แก้วจะเก็บท่าไม้ตายไว้ก่อนนะ แล้วก็ทางของเรานะครับเลือดยังลดไม่เยอะไม่มากนะครับแก้วใช้เจลงไปด้านขวานะครับเพื่อที่จะเข้าไปและใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับก็จะมีคัมภีร์เยียวยาทหารครับให้เลือดกลับมาเต็มนั่นเองแก้วชอบ2อุปกรณ์นี้มากเลยนะครับคัมภีร์มตะกับคัมภีร์เยียวยาช่วยให้สูตรสแปมอย่างมังกรครับเล่นได้ดีเลย แก้วใช้ชิ่งของเจไปนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ชิ่งครับมันเป็นอาคมเร่งรีบกับอัญมณีราชวงศ์ครับแล้วเราก็จะใช้ท่าไม้ตายของควีนครับเสกนางฟ้าออกมาก็เข้าไปนะครับแต่ว่าเวลานะครับอาจจะเป็นตัวแปรนะครับที่ทำให้เราไม่ได้3ดาวนะครับปรากฏว่าแก้วจะทันเวลาไหมนะครับด้านซ้ายนะครับมีอาคม บาข้างอยู่นะครับแล้วเราก็จะไปด้านขวาได้มา2ดาว 99% นะครับแล้วก็ได้3ดาวนะครับถือว่าเยี่ยมเลย มาชมบ้านลำดับที่1กันดีกว่านะครับแก้วเป็นบ้าน16นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มานะครับหลังจากที่แก้วเล่นมังกรเนาะชมอยากให้แก้วใช้มังกร16ตัวนะครับแล้วก็น้ำยาโคลน3ขวดนะครับเพื่อที่จะไปโคลนบอลลูนนะครับได้เดี๋ยวแก้วจัดให้นะครับแก้วไม่รู้นะว่าจะได้3ดาวหรือไม่นะครับแต่อย่างน้อยขอ2ดาวก่อนครับเดี๋ยวแก้วใช้ฐานแบบนี้เลยน่าจะไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็คิงแก้วไปกับขวดน้ำยาคุ้มข้างกับทางฝั่งของบอลน้ำแหลมนะครับแก้วอยากจะใช้หนวดแวมไพร์นะครับแต่ว่าแก้วไม่ได้อัปเกรดหนวดแวมไพร์นะครับก็เลยไม่ได้เอามาใช้นะครับถ้าหากอัปเกรดนะครับแก้วแนะนำให้ใช้หนวดแวมไพร์นะครับแล้วก็ควีนนะครับแก้วใช้ลูกธนูยักษ์นะครับแก้วอัปเกรดไปเลเวล18แล้วนะครับก็ได้อีเวนท์ที่ โบนัสดาว4เท่านะครับทำให้แก้วสามารถที่จะอัปเกรดลูกธ นูยักษ์นะครับเป็นเลเวล18แล้วนะครับก็สามารถที่จะโจมตีป้อมพูได้แล้วนั่นเอง แล้วก็แก้วมากับนางฟ้านะครับส่วนปูเดนเหมือนเดิมนะครับไปกับ2คัมภีร์ส่วนเจนนะครับแก้วเปลี่ยนไปกับขวดน้ำยาเร่งรีบนะครับแล้วก็หมูป่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแก้วเข้าไปดูคร่าวๆเนาะแก้วเห็นว่าตรงนี้นะครับเขามีป้อมพุอยู่1 2 3 ป้อมเลยนะครับแก้วก็เลยจะยิงไปนะครับการที่แก้วยิงนะครับแก้วมองว่าแก้วจะยิงไปจากทางด้านเอาจริงด้านล่างก็ได้นะครับแต่แก้วไม่แน่ใจว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวแก้วขอดูก่อนนะ แต่แก้วคิดว่าแก้วจะยิงไปจากด้านบนนะ น่าจะโอเคกว่านะครับเข้าไป หรือด้านล่างดี แก้วเริ่มคิดไม่ตกแล้วนะครับว่าจะเข้ายังไงดีเอาเป็นด้านล่างแล้วกันเนาะวัดใจกันไปเลยนะครับว่าจะโดนหรือไม่ ก็จะยิงอันนี้ไปเนาะประมาณนี้เลยนะครับเข้าไปแล้วก็ใช้คิงไปด้านซ้ายใช้มังกรเข้าไปและใช้แมวโคลงไปด้านในนะครับก็น่าจะได้3ดาวนะครับนี่คือภาพฝันนะครับว่าเราจะได้3ดาวมาถึงนะครับเราปล่อยควีนลงไปก่อน แก้วงงครับว่าจะลงยังไง แก้วปล่อยควีน แล้วยิงไปนะครับโดนป้อมภูไหมโดนนะ แล้วก็เราใช้คิงไปด้านซ้ายนะครับใช้มังกร16ตัวลงไปนะครับแล้วก็ใช้ปูเดน แก้วใช้เรือเหาะเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้คัมภีร์มันตะนะครับปล่อยยาบ้าลงไปด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ใช้ น้ำยาโคลนครับลงไป แก้วปล่อยน้ำยาโคลนลงไป3จุดเลยนะครับแล้วก็จะโคนบอลลูนมานะครับแบบนี้เลย ก็จะเข้าไปนะครับแต่ว่าบ้านมันพังลงไปนะครับก็เลยมียาพิษมานั่นเองทำให้บอลลูนของเรานะครับตายลงไปหมดเลย แก้วใช้เจไปด้านซ้ายนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้สับดาวไหมควีนจะเข้าไปนะครับแต่ควีนมีนางฟ้านะครับส่วนมังกรครับไปตรงกลางแก้วแช่ไปที่ป้อมภูละกันเพราะว่าน่าจะมีประโยชน์มากที่สุดนะครับเพราะป้อมภูโจมตีแรง เราเข้าไปนะครับมังกรเข้าไปด้านบนแล้วก็จะไปด้านขวานะครับจากนั้นควีนจะเข้าไปด้านขวานะครับคอยต่อด้านข้างเจเข้ามานะครับคิงยังคงมาต่อนะครับแต่ว่าเจมีท่าไม่ตายนะครับเราเรียกหมูป่ามาเลยหมูป่าจ้ามาหาเลย Hog Rider <laughs> คลิปนี้รั่วมากนะครับเพราะแก้วมั่นใจนะครับว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้นะครับก็จะมาชมกันนะครับว่าแก้วจะได้3ดาวจริงไหมเฮ้ยอย่าบอกนะว่าพลาด เอาละเหลือป้อมเอ็กโบนะครับอยู่ด้านล่าง แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับหมูป่าตายลงไปนะครับเหลือป้อมเอ็กโบเทสล่านะครับกับเวลาอีก1 นาทีครึ่ง เราจะลงไปด้านล่างได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับโดยมังกรจะเข้าไปเจอป้อมพูด้วยนะครับปูเดินไปก่อนครับแล้วก็นกฮูกอัศนีนะครับเข้าไปเป็นตัวแทนครับก็จะโจมตีเข้าไปนะครับได้ป้อมพูไหม ถ้าได้ป้อมพูนะครับจะดีเลยนะครับพอมังกรโอ้ไม่ได้นะครับมังกรก็จะอยู่ด้านบนครับแก้วว่า Hog Rider ของเรานะครับอาจจะทำให้แก้วพลาดลงไปได้นะครับมาชมกันว่าจะเป็นยังไง เครื่องกวาดอากาศเนี่ยเป็นตัวน่ารำคาญเนาะทำให้นางฟ้านะครับถูกพัดพาไปเอ็กโบยิงมาที่ควีนแล้วนะครับแล้วก็มีเทสลาแต่แก้วว่าแก้วมั่นใจนะครับว่าแก้วได้3ดาวผู้ชมคิดเหมือนแก้วไหมเหลือเอ็กโบอันสุดท้ายนะครับแล้วเราก็ได้3ดาวนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้แก้วตีบ้าน15และบ้าน16ครับเจอแต่บ้าน16ได้3ดาวนะครับแก้วว่า Clash of Clans ก็เริ่มง่ายขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วจะ ไปวันต่อไปนะครับแก้วจะได้3ดาวอีกหรือไม่ วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะครับผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างครับบอริกวันที่1ของผู้ชมเก็บได้กี่ดาวนะครับสามารถที่จะมาพูดคุยแบ่งปันกันได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะมาพูดคุยด้วยวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ